เพกา ลิ้นฟ้า กาโดโด ดุแก ดอกะ ดอกะ เบโด มาลินไม้ มาลิดไม้ ลิดไม้ โชยเถี่ยชั่ว โอ้โห ไม่รู้อะไรต่ออะไรครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละคือ ลิ้นฟ้าหรือว่าลูกเพกา อย่างที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าฝักเพกา
ใช่ค่ะ
แล้ว การปลูก การดูแลการบำรุงรักษาท่านผู้ชม แล้วเราจะมาคุยกันตรงนี้เลยให้กระจ่างเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะไปต่อยอดไปทำ พัฒนาชีวิตนะฮะอยากจะทำแบบนี้บ้าง การปลูกเพกาเนี่ยยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
เป็นพืชมีถิ่นกำเนิดเกิดในอินตาลเดีย และเอเชียตะวันออกใต้รวมถึงประเทศไทยบ้านเราด้วย โอ้โห รู้จักกันมานมมานานตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับ เพกาหรือหมากลิ้นฟ้านะครับมีสรรพคุณมากมายหลายอย่างเหลือเกิน แต่ว่าถ้าจะขยายพันธุ์นะครับ ต้องติดตามให้ได้ทางรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเอง ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง MVTV ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถ้าติดตามไม่ทันดูไม่ทันอย่าลืมครับ เขารีรันให้ดูอีกรอบหนึ่งตั้งแต่เวลา สามทุ่มหรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง MVTV ทีนี้ ต้นเพกาเนี่ยหนึ่งวิธีการตอนการชำหรือการอะไรต่างๆเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้าง
ค่ะ อันนี้ชำรากนะคะ ต้นนี้เนี่ยจะเป็นชำราก เพาะเม็ดก็ได้ ชำรากก็ได้ ทำมาได้สองวิธี คือชำรากก็รอให้ได้ปีครึ่งก่อนนะคะ ต้นต้นเขาได้ปีครึ่งก่อน แล้วค่อยตัดรากชำ รากเขาจะอยู่แบบนี้
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆรายการโดยพิธีกรติดดิน เจ้าชายตำบักหุ่งเจ้าชายกัญชา เจ้าชายโกโก้ เอกชนะชุติยานนท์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  ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถ้าติดตามไม่ทันดูไม่ทันอย่าลืมครับ เขารีรันให้ดูอีกรอบหนึ่งตั้งแต่เวลา สามทุ่มหรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่
การตัดต้นเนี่ย
ทำสาว
ระยะสูงขนาดไหนครับ ความสาว
และ แล้วแต่ความต้องการจากพื้นขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบเซนก็ได้ห้าสิบเซนก็ได้แล้วแต่ความต้องการ
ถ้าเราตัดสูงเกินไปเวลาเขาทอดยอดขึ้นไปมันก็จะสูงเกินเกินไปอีก
ใช่ใช่
แต่ถ้าเราตัดต่ำเกินไป มีไหมมีต่ำเกินไปไหม
ไม่มีค่ะต่ำก็ได้
ไม่มีนะ เนี่ยท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆทั้งนั้น อะอะลืมบอกวันเสาร์ที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ